ก็หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรที่อยากตอบแทน เป็นในด้านวัตถุ แต่ก็มีแต่การให้ธรรมะ เป็นเครื่องเตือนใจหรือเป็นเครื่อง นำเอาไป ขัดเกลาจิตใจของตนเอง เพราะเชื่อเถอะว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ว่า จะเบื้องต้นท่ามกลางหรือถึงที่สุด ล้วนแต่นำมาซึ่ง ความสุขความเจริญจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะนั้นในสามโลกนี้ไม่มีอะไรที่มีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นการที่พวกเรา มีความกตัญญูกตเวทีในครูบาอาจารย์ สิ่งที่จะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ที่ประเสริฐที่สุดก็คือน้อมนำเอาธรรมะนั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติมาขัดเกลากายวาจาใจของตนเอง เพราะจิตใจของครูบาอาจารย์ ทุกองค์ไม่ได้แตกต่างจากจิตใจของพ่อแม่ จิตใจของพ่อแม่นั้นมีแต่ความปรารถนาดีต่อลูกหลานของตนเอง ล้วนแต่ปรารถนาให้ลูกหลานของตนเองมีความสุขความเจริญ มีความสำเร็จในการดำเนินชีวิต เมื่อลูกหลานของตนเองมีความสุขมีความเจริญมีความสำเร็จในการดำเนินชีวิตนั่นแหละคือความภูมิใจหรือความสุขที่สุดของพ่อแม่เช่นกันครูบาอาจารย์ก็เช่นกัน ครูบาอาจารย์ที่ได้แนะนำชี้แจงแสดงธรรมออกไปแล้ว เห็นลูกศิษย์ลูกหาต่างคนต่างสนใจใส่ใจ ในการที่จะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ด้วยความอดทน ด้วยความภาคความเพียรแล้ว ครูบาอาจารย์จะมีความปลื้มปิติมีความภูมิใจหลายนี่ ล้วนแต่กระตือรือร้นที่จะนำศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเหล่านั้นประพฤติปฏิบัติทุกแม้จะเจริญจนเหนือครูบาอาจารย์ที่สุดล้วนแต่เป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ สิ่งที่จะเป็นถาวรที่สุด จิตอยู่ธรรมะนั้นอยู่ด้วยจิตไปธรรมะไปด้วยไปคู่เคียงกับจิตอยู่ตลอด จะนำพาไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นในคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่านทุกคน ให้หนุนส่งให้พวกท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต และมีความมั่นคงในธรรมของพระเจ้าจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเลย จาคีตวาทินา เวระมะเมสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนามาลาคันตวิเลปนะธารณมันดนะปิภูสนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมะเมสิกขาปะทังสมาธิยามิ